สวัสดีครับพบกับรายการ ReviewerTwins นะครับวันนี้เราอยู่กับคลิป Battle เวอร์ชันไม่ใบ้เลยอีกแล้วนะครับ
เพราะว่ามาถ่ายที่หอฉันมาถ่ายที่หอน้อง
ใช่ก็วันนี้ครับก็อยู่กันสองคนเลยครับแอดมินคนพี่กับคนน้องนะฮะ
อย่ามาอยู่กันครบแล้วพร้อมหน้า
โอเค โอ้ ก็มา battle กัน ซึ่ง วันนี้จะเป็น deck อะไรนั้น เดี๋ยวรอดูหน้า van กันนะฮะ โอเคต้องเปิด
ยังไงมันก็ต้องดูที่ชื่อคลิปอยู่แล้วปะ
เออ <laughs> มาดูใบก่อนหลัง เป็นโค้ดดันได้เลือก เปิดมาอ่ะ เลือกเลย
เริ่มก่อนอยู่แล้ว
โอเคมา เรา เปลี่ยนมือเรียบร้อยแล้ว
Stand up
Stand up Vanguard
Eva เกตศูนย์เจ้าของช่องนี้เลิกเล่น
นะ
Eva กี่โมง
ปฏิทัปีปฏิฐานโซเอลนะฮะ ก็ Rezael ที่เล่นมานานแต่ไม่ได้ถ่ายสักทีครับ มา โอเค
เออใช่เล่นตั้งแต่บล็อกหนึ่งปะ
ใช่เล่นบล็อกหนึ่งเนี่ยไม่ได้ถ่ายสักที
อันนี้ก็แบบไม่รู้กี่ปีแล้วจำไม่ได้ตั้งแต่สมัยทำงานใหม่
เออ ตั้งแต่ deck ตั้งแต่แผ่น46ใบอ่ะ
ๆเออใช่46ใบโอเค
อ่ะมาเริ่มเลย
เริ่มก่อนจัว ทิ้ง
โอเค
เป็นไซเคิลลุง
อ่ะ
ไลท์ เทคของ Eva เกตหนึ่งเสิร์ช ออเดอร์ วิจัย
ออเดอร์วิจัยอ่ะ
หนึ่ง เป็น ไคจู
การล่วง
ใส่ท่านเอนโดเบส ไอพวกไร้ศรัทธาไม่ใส่เอโดเบสเราใส่เอโดเบส
ไร้ศรัทธาเลย
ไม่ศรัทธาเลย อ่ะตัดไหม
โอเค ตัดนิดนึงเป็นพิธี
โอเค อ่ะเราก็เทคคนนี้โซบ้านหนึ่งได้ Persona Shield อันนี้เป็นลายแกมเกต ได้ Persona Shield ทิเกต
โอ เค ซาชีวระบบใหม่จาก DZBD07
โอเคทีนี้เซตออเดอร์ เปิด top 5 ใบ
มาครับออเดอร์ที่ยืมอากิเตะมา
ใช่แล้วหยิบเอเลี่ยนหนึ่งใบขึ้นมือหรือไคจูนั่นเอง
โอเค
จริงๆมันได้หยิบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบลงดอกเนาะแต่ว่าหาเจอแค่ใบเดียวก็หยิบไปโอเคขึ้นมือผ่าน turn
โอเค เข้า turn จั่ว ต้องเริ่มจากทิ้ง Painkiller Pro Max ครับเขาเลยชื่อของใหม่เลย
ไม่มีใครเรียกชื่อใหม่เลยนะประเด็น
เออ เรียก Painkiller Pro Max Ride
คุณอย่าลืมชาร์จี้ครับ
เวนเทต้า หยิบทีละอย่าง อ่ะ เปิด Energy Generator Set แล้วก็เริ่มหลัง ได้สาม mana อย่างงงครับ ผมเรียกEnergy ว่า mana
เอามานะใช้คนละแบบด้วยของเราใช้แบบจี้มีแตนดี้ไม่มีขายนะทุกคน
ใช่
ทำเอง
สั่งทำเอง handmade
ทำเอง handmade
แต่ว่าก็จะได้แบบไม่จำเจ
ไม่เป็นไร ReviewerTwins เนี่ยเป็นสองพี่น้อง
เออ โอเคมาเริ่มหลังจั่วมาแล้ว
โอเค
แล้วก็ Painkiller Pro Max อีกใบหนึ่ง
ทุนนิยมว่ะคุณ
จริงครับใบละพันนะ โอเค เวนเทต้าตีเลยครับ boost 16 van
ปล่อยเลย
ได้ trigger เช็คคีออ van
โอ้ยโหดร้ายว่ะฮิวพลัง คีพลังมาทำไมวะ
โอ้โห อาเคเทคครับเหมือน Painkiller เลย soul blast แซกครับ แล้วจั่ว หลัง boost เสร็จผ่านเลย
โอเค การเอเนจีจั่ว ทิ้งการ์ดหนึ่งใบได
อิมิกุล่านะฮะ
อิมิกุล่าเกรดสองไม่ได้ไล่เป็นอิมิกุล่าไล่เป็น Eva เกรดสอง อ่ะเกิด เคนคิวออเดอร์หนึ่งใบนำขึ้นมือ โอเค
โอเค ตัดนิดนึง
อ่ะเสร็จแล้ว เซต Pass of Captivity แล้วก็จ่าย
โอเค
3G คอยมิกุล่าบวก 2,000 แล้วก็ทำไงดี คอนี่มาเลย ออกเกรด2ตีเลย 10,000
10,000ตรงนี้ตีก่อน ปล่อยเลย
เช็คPoison in Paradise
ดาเมจเช็ค Rezael วิต้าไปแล้วหนึ่งใบ
10,000แวน
10,000แวน
ต้องรีบแวน
ได้
วีต้าเบอร์รี่
ซิว่ามีอากาศ
15แวนการ์ด
15แวน
เอ็มให้15ดิ10แวนการ์ดเพราะมันมีเกรด2
เอา
10 10
แค่10โอเค ตรงนี้
หนีไปเล่นเด็กอื่นบ้างลืม
อ่ะปล่อย แล้วกันอ้าไซเคิลใหม่
ผ่านเลย ไซเคิลบวกคี
stand จั่ว แต่เงื่อนไขยากมากอ่ะทิ้งเซเวรุส อ่ะชาร์จเข้า turn ชาร์จ 3G ก่อน
เห็นบอกภูมิใจนำเสนอไม่ใช่เหรอ
ใช่ ride เป็น เอเซนซีเออร์ครับเทคเมเทต้าถอยแล้วก็ชาร์จหนึ่งชาร์จไม่เป็นไรชาร์จกี เราวนได้
ทำไมคุณไม่ใช้ใบเก่า ไอใบของออเดน
ใบกับ มันหมาไม่อยู่แล้วไง
กลับเข้าฟาร์มแล้วไปท่าแร่
เออ
หมาไปท่าแร่
โอเค แบบนี้ตีมิกุล่าจากสามจี้ก็มาใหม่อ่ะเอาให้เปลืองจี้เล่น8,000ตีมิกุล่า
คิดแป๊บ เราห่วงอีมิกุล่าเราเสร็จ
10,000แวน
โอเวอร์เข้ามาเสียแดมไม่ได้ละ
ได้ชิคเกอร์เช็ค DL อมอต้า
โอ้ยจริงใจว่ะ
ว่าความจริงใจมันอยู่ในมือผมแล้ว
ไม่จริงใจเล่นไม่ได้นะคนไม่จริงใจอ่ะ โอ้มืออะไรวะ
ความจริงใจในการเอามากันแบงค์ใหม่
สุดๆทิ้ง Poison in Paradise เลย แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าทำไม
เขา สละแต่ว่ามันต้องมีท่าเก็บแน่นอน
ไล แน่นอน เราทำอย่างนี้ เทคคนนี้บอกว่าแถบ เอากิตเตอร์หนึ่งใบกลับเข้าใต้กอง
โอเค
โซบาร์หนึ่งใบ มีคอร์ส แล้วทีนี้ เราเคาน์เตอร์บาร์ของ Eva เปิดท็อปสองใบเพราะว่าเปิดตามออเดอร์เสิร์ช
อืม
หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเรียงไว้ใต้กล่อง แล้วก็ทีนี้ใช้เทคอิมิกุล่าเข้าโซ
โอเคประกอบร่าง
เอา Poison in Paradise มา ride เทค Poison หยิบ โลกสีน้ำเงินขึ้นมือ
โอเค
สับกรอบปัดหน่อย
ยัง Persona ไม่ได้เนาะ
ใช่พิจารณาไม่ได้เพราะว่า เธอนี้มีเห็นการ ride Eva แต่ว่าเธอนี้ยังไม่ set order นะ set
เซตเลย
top 5ใบ อุ้ยโชคดีได้ orb
งานหยาบและออฟ
73แล้วก็ skill ของ Part of Captivity นะคะถ้าเห็น orb มาลงมาจาก กองแล้วปัด 5,000 ก็ปัดคนนี้ไปเลย 5,000 เป็น one per turn
โอเค ตัดของนิดนึง
ได้เหรอ เช็คหลุมเช็คอะไรนิดหน่อย นี้ลง orb มาเลยใบหนึ่ง อันนี้มีตัวเล็ดแล้วใช้ไม่ได้
โอเค
โอเคทีนี้จะตีละ
เข้ามาเลย
มี3ใบบวก10,000เป็น23 Vanguard
แต่ขี้เดียว
ขี้เดียวข้างนี้ 2ขีด
ก็ปล่อยเลย
เนี่ยหน้าอยู่เนี่ยหน้ามัน
โปรโมเอ้ยไม่ใช่โปรโมอีไซเคิลดับเบิลแลไปแล้ว
อาตี้ โจไก่ เสิร์ช จากมือจากดอกติดจากกองก็ได้เริ่มจากกอง
โอเคออฟตันอีกใบหนึ่ง
ออกตัน แวนจะเป็น18บวก 5,000 ทั้งคู่ 5,000 5,000 ข้างนี้ก็จะเป็น28เท่ากัน2ขีดเหมือนกัน
Eva คีเดียวแล้วก็ออฟสองคีเพราะฉะนั้นผมปล่อยเลย
เอวัน ปล่อยกลางเนาะ
เข้ามาเลย
เช็คคีย์แวนพลังข้าง
นั่น โอ้โห ไม่ต่างกันอ่ะฟอนติกเกอร์ครับหน้าหมื่น
โอ้มี trigger ทดแทน
เอาวะอย่างน้อยให้รอดให้ได้เล่นให้ได้เล่นหน่อย
ให้รอดให้รอด
Rezael
Rezael ข้างเบาตีก่อน28 2ขี
28 2คีขอหมื่นเดียว ไปเลยครับซิวาเมีย
38 2ขี
38 2คี
นี่คือความน่ากลัวของ deck Eva deck ที่ไม่เคยตก tier
อ่ะ เบดเฟเธอร์ดราก้อนแล้วก็ไม่ต้องเล่นมาละ ไซเคิลมาอีก double rare ของบล็อก7ของบล็อก9ดิ
โอเคเพิ่งใส่มาวันนี้เพิ่งมาส่ง
40,000
ผ่าน turn นี่กลับมา
โอเค stand จั่วครับแล้วก็ อีก3จี้เป็น9จีมั่งมานามั่ง
จีมึงมานามั่ง คุณนอนนี่ออก
แต่ว่า แต่จังหวะนี้จะรอดยังไงหนอ เพราะฉะนั้นผมต้องขอสละความจริงใจในมือผมไปแล้วล่ะ
ไม่จริงใจอ่ะ มันไม่จริงใจอ่ะ
เพราะ ความจริงใจมันมาเร็วเกินไป ไร้
เราไม่ hard sell
ปีแห่งความรอด
จะไม่รอดแล้ว5 dam แล้ว
ไม่รอดแล้วใช่
ไม่รอดแล้ว ติดต่อปวีนาด่วน
มาเลย เคนคิลเลอร์โปรแม็กที่
โปรแม็ก เพนคิลเลอร์ทุนนิยม
ถูกต้องทุนนิยมจัดอ่ะ
ล่าสุดไข่ SP ลงกลุ่มอยู่นะใครสนใจติดต่อ SP ที่คือไม่ Pro Max นะธรรมดาเพราะเราไปใส่ Pro Max ละ
เป็นกิลเลอร์เข้ามาโอเคแล้วก็ไปเทต้าไปติด Rezael 2,000
โอเค
แล้วก็คอครับ สัตว์อสูรมายาแท้งปฏิหารริบิสโตเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งครับ
โอเค
เปิด7หยิบ Rezael ขึ้นมือเลยถ้าไม่หยิบก็หงายแดมขึ้น
มีไหมมีหรือเปล่า
ถือ มีครับ Rezael วิต้า
โอ
เบอร์รี่
้ มือกี่ใบนะ
มือตอนนี้อ่ะสับกองสักครู่
อ่ะเดี๋ยวตัดให้ มือตอนนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8
มือ ทางผมตอนนี้มี3ใบ
เดี๋ยวตัดนิดหน่อย
โอเครวมวิต้าก็จะเป็น4ใบ ตอนนี้เช็คแป๊บมี ของต้องใช้หรือเปล่า
จะคิเซกิโคลินเลยไหมอากินะ
อากิกอตไม่ ต้องกดอยู่แล้ว5แดมอย่างนี้จ่าย7จั่วครับ
ใจจะจัว
แล้วก็ ตอนนี้ก็ต้องกดเลยครับปฏิหารจุติ Device Skill ทำงาน มาครับ1 2 3 4จะเป็นเบสเฟเทอร์ 2 กับ
ทำไมขี้มันเยอะจังวะ
ซีวันเบีย2ก็เอามาปาอากาศไปแล้ว
โอเค
ไม่มีค้างโซนอื่นก็ กลับเข้าเด็กไปมี
อยู่บนมือหรือเปล่า
นั่นสินะถ้าอยู่บนมือก็แย่เลยขาดทุนเลย
มันจะมีท่าที่อากิกอตชอบทำคือเอาคีลงมาคอแล้วก็เอามือลงมาคอเพื่อรับคีแล้วก็วนกอง
โอ้สปอยท่ากันอย่างนี้เลย
เอา เจอ Rezael กี่รอบแล้วชีวิตนี้เล่นตั้งแต่แพทดีมันเล่นแต่แพทDZ01
โอเคจะบวก1ได้แล้วก็ มีเปลี่ยนที่สามารถมอบความสามารถฮิวให้กับ trigger อื่นในตอน dam 6ได้ โอเค
ก็คือจะรอดนั่นเองไปถึงความรอด
ถูกต้อง ตอนนี้เช็คแป๊บหนึ่งโอเค
โอเคอากิก็เช็คดรอปหน่อย
เอาไปเลย มาไป
นี่คนจริงใจมันต้องมีนี่มันต้องมี
นี่ก็ขิงกล่องกับคุณ
ไม่ได้ขิงแค่มี
โอเค
เท่าไหร่
18แว่น
18แว่น โอ้ my god อากาศ23อันนี้เป็นชิว5,000บวก5,000
โอเค บูทเสร็จโซบัส1แซกแล้วก็ จั่ว แล้วก็ Rezael ตี้เคาน์เตอร์บัส1ครับชุบลงตามแดมรวมกัน ตอนนี้มี5แล้วก็
มีตาบูทองไหม
ไม่มีนะเอาไปเช็คเมื่อกี้ ถัดไปก็จะเป็น โปรโมไซเคิลใหม่แล้วก็ เซมิรุสละกัน แต่ว่าไม่กดเทคบาร์ปัด5,000แค่13 3ได้เลย
13 3ได้โอ้โห เล่นงี้เลยอยู่
แต่ก็บูสเสร็จก็สามารถบายจั่วได้
อ่ะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ขอเลือก Perfect Guard ทิ้ง Combine Rusher
โอเค
โอเคเช็คเลย
triple drive ครับ Rezael ร่างแรก second check front trigger ครับหน้าหมื่น
Trigger
แล้วก็ third check front trigger
Trigger ได้ข่าวว่ายัดคี
front ยัดคีย์ได้ front งงเหมือนกัน
คีปาฏิหาริย์มึงเปลี่ยนเป็นฟอนต์ว่ะ
โอเครีพิสโตตีไปติด Rezael บวก5,000จะเป็น35,000 van
3,500ปล่อยเลยหนึ่ง dam เช็ค front trigger บวก10,000
อันนี้ยังไม่เพอก็ยังไม่บวกพลังก็จะแค่30,000กับ8,000 38 van
38 38ว่ะ โอเค เสร็จ แล้วก็กะเป็น แป๊บหนึ่งคิดใหม่
โอเคสับ อันนั้นจะเป็น38ชน
ฟังนะคิดแป๊บหนึ่ง แบบนี้28 38 4 48
18ตก front ไป โอเคบูทเสร็จใน turn ที่มันจะเทค Rezael เลือกบายจั่ว โอเคผ่านเลย
Stand and draw 6ที่ จั่ว เพอมือเลย persona ride จั่ว โอ้มืออย่างนี้ยังไงดี อะเทค Eva search
เอาละ บูและบู
โลกสีน้ำเงิน
เวิลรีเสิร์ชมาแล้วอีกใบหนึ่ง
บูเวิลใบที่สอง อ่ะ stand เลยอ่ะเซตเลยละกัน
โอเค
อ่ะเซต เปิด top 5ใบ โอ้โห เปิดมางี้ พออินิกูล่า
โอเค
สกอง ตัด อ่ะ skill ของ บูเวิลรีเสิร์ช tap 3 ใบ
โอเคปัดพลังได้อีก 5,000
soul 1 ปัด van 5,000
โอเค
van จะตีออกที่3แป๊บนึงนะ28 33กลาง33อันนี้33ก่อน van
33,000ด้วย อ่ะ front เทค33แล้วก็รีพิสโตอินเตอร์เซ็ป
โอเคกลาง33
33ด้วย
อ่ะขุดจาก drop เลย
มาเลยพาราเดียมซิล
พาราเดมจิว
อยู่
<laughs> ในตำนาน
ถ้า ฟังแบบถ้าฟังแบบซุยๆหน่อยก็จะได้ยินเป็นอากิระพูดภาคเป็นพาราเดียมจิว
อ่ะ33 PG เนอะ
พีจี
อ่ะเช็คเลยฮิวไม่ได้ พลังข้างนี้ข้างมีคีอีกพลังเฉลี่ยไปก็ได้พลังข้างนี้ ซึ่งเช็คไม่มี trigger เป็น แมงมุม PG ตั้งแบ่งคีตีก่อน เป็น38 38บวก8 46บวก trig ไม่บวก trig 46มันกัน
46
แป๊บนึงนะคิดก่อน
ได้
มันเป็น23ใช่ไหมเดี๋ยว23แล้วก็บวกเพอเป็น33บวกจากแวนเป็น38 38บวก5,000เป็นเท่าไหร่วะ
38บวก5,000 43
43 43บวก8
51
51แวนกัน ลืมนับไอใบนี้คาร์ดแคชวิตี้
ได้51อ่ะกระจกไป
หนังเหนียวจังอะ
นิว เด็ก
อ่ะไป
เด็กต้องรอด
ตี ฟาดไปอีกทีนึง
พลังอยู่ที่
สายไหมต้องรอด เออ3 3ตรงนะ33บวกทิ้ง43
23พาราเดียมซิลอีกใบหนึ่ง
มี PG กี่ใบเนี่ย
ก็น่าจะใบที่3ละ
โอเค
ทิ้งฟอนเทคไปเลย
อ่ะอันนี้ลืมบายนะบอกก่อนอ่ะบาย
ได้ โอเคแล้วก็จบ
อ่ะจบเทิร์นก็เอากลับมาไลฟ์
โอเค มาสแตนจัว ไปครับเข้าเทิร์น3จี้
ขอดูดอกหน่อยได้ไหม
เอาไปเลย
PG ไปแล้ว3ใบโอเคเทิร์นหน้าคุณไม่รอดแน่
ต้องทุ่มสุดวันเทิร์นนี้แหละ เอาละครับ
แต่มือเราก็น้อยนะมือเรา
ราชันที่รวมความรู้สึกของชะตาเป็นหนึ่งจงนำทางชีวิตด้วยปีกสีขาวบริสุทธิ์ครอสเพอร์โซนาไร Rezael วิต้าจังหวะหนึ่ง
ไก่ย่างอะ
ไก่ย่างคลิปทองอ่ะ
แต่ว่ามันโดนแบนหมาแล้วนี่ได้ข่าวว่าโดนจับแยกกับหมา
ใช่จับแยกกับหมาไม่เป็นไรเรามีของแทนเพนคิลเลอร์
นี่เพนคิลเลอร์โปรแม็กกับเป็น
ใช่
ถ้าใหม่ของอากิกอตคนอื่นไม่ใส่อากิกอตใส่
เด็กประท่ามาเติมโซ่อ่ะคอนิเบริสไปเลยไม่รอแล้วแล้วก็ ร่ายกาบเท้าเข้าโซ่ครับ จังหวะหนึ่งแล้วบวก5,000บวก5,000ทับไปได้เดี๋ยวมัน
วันนี้คือ ลูกเต่าของฝั่งเรานะเนี่ยแต่เขาไปใช้เราไม่ใช้
ใกล้มือกว่า เริ่มโจมตีได้20,000แวนครับเพราะมันลงรีบลงจากมือเนาะไม่ได้บวกพลัง
เจ็บเจ็บเลย23
โอเค3 mana ครับวิ่งโซ่
สองท็อป
2 top จังหวะหนึ่งก่อน2 top
อย่างนี้มันเอาไว้บนแน่เลยวะ
น่าเอาไว้บนอยู่นะ
เอาไว้บน
แล้วก็วิต้าตี้
อาจใช้สกิลให้เสร็จ
อ่ะคาร์ลาร์ก่อน ชุบ
มีไอกาบุหรือยัง
กา มีลึก
ใส่เด็กนะแต่ว่าไม่มีไม่
ในหลุมไม่มี <laughs> ยังไม่ขึ้น อ่ะ
โอแม็ก
เอาโปรแม็กมาก่อน
มันชื่อเดสอะไรไม่รู้แองเจิลจำไม่ได้ละแต่
ใช่ แต่เรียกโปรแม็กมันสั้นกว่า
ใครเป็นคนคิดนะสรรหา
ไม่รู้ว่าเห็นในกลุ่มซื้อขายเรียก Painkiller Pro Max กันหมดเลย อ่ะรีพิสโตซึ่งไม่น่าถึงเวฟ5 ละ
โอ้มึงจะมา spoil
อ่ะยัดลังแรกอ่ะบวกหมื่น เออจะกลายเป็นบวกหมื่นเพราะว่า Rezael ในโซ2ใบแล้วแล้วก็ชุบเพิ่มอีก1ใบ
โอเค เอาแสดงว่ามันจะเป็น4 wave ใช่ไหม
ใช่ได้เพชรประมาณเนี้ย เพนคิลเลอร์ผมมันอีกใบหนึ่ง จะเป็น5
หายแดมกันหนุกเลย
จริง3อ่ะรีบิสโตไม่กดเทคด้วย
มันได้ทิกง่ายเลยเซเอลเนาะ
ใช่
พี่จี้ทิ้ง นี่ไปเลยใส่ลุง
โอเคมือทั้งเหลือกี่ใบ
เธอไม่มีประโยชน์แล้ว
โอเคมือทั้งเหลือกี่ใบครับ
มือเหลือ 4ใบ
กี่ใบมา twin drive first check เอตัวหน้าตัวนี้
อ๋อว่ามีหน้าไว้บน
second check คิ
มา
โยริบิสโตหมดเลย
อย่างนี้ก็จะเป็น2คี2เลน
ถูกต้อง
ไม่เป็นไรเราลงละ เรากัดข้างนึง
มา ไปลุย เป็นโปรแม็กบูท13อันนี้ turn นี้ถ้า turn นี้เป็น persona และโจมตีจะบวกหมื่นแล้วก็ถ้ามีการ ดู deck ใน turn นี้มันจะสามารถกดเทคเพิ่มเติมก็คือเอาหน้าตัวเองในมือยัด soul ได้เพื่อปรับคีตัวเองเป็น2
โอเค มือเหลือเท่าไหร่ทีนี้
มือจะเหลือ4ใบก็จะเป็น2
โอ้ยจนเวอร์
20,000 30,000 43,000 2 คีแวน
43,000เลยเหรอ
ใช่
38,000กัด additional 5,000 อันนี้เป็น38,000เพราะว่าเป็นกันคีอยู่กันคีเนาะเพราะว่าอันนี้คีไม่ได้เพิ่มมาจาก
โอเค ใช่
trigger เป็นคีเพิ่มมาจากเทคก็เลยกัดได้
อ่ะแล้วก็เทคก็โซบัสไปเลย ระเบิดจัว
มือเหลือ2ใบดำ3
มา คนน่าจะรับไหวแล้ว อีพิสโต
ตีเรียหรือตีแวนถามนี้
ตีแวนเดียว
ตีแวนปล่อย
เอาไป
คีพลัง อิมิกุล่า
โอเคแล้วก็เทคเหมือนเดิม สวัสด แซก จัว โอเคครับผ่านเลย
โอเค เข้า turn 9G stand and draw นี่มันอะไรมืออะไรของมัน โอเค ใช้เทคของ Eva ก่อนเขา1เปิด top 3โอ้น่าสนใจ หยิบ1ใบขึ้นมือ2ใบไว้ใต้กล่อง ก็ไคจูขาว
มา
โซ2จั่ว1แล้วก็เทค Path of Captivity มาไว้ใต้กอง ทีนี้เรามีอิมิกุล่าเดี๋ยวเราจะได้โดดอิมิกุล่า เราเอาอิมิกุล่าใบนี้เข้าโซ เพอร์โซนา หยิบ
โอเคบูบริเสิร์ตอีกใบหนึ่ง
โลกน้ำเงิน
FR ด้วย
อยู่แล้วเราเด็กอวยแต่ว่ามีงบแค่นี้เพราะว่าหลายใจทำหลายเด็ก รับภาระหลายอย่าง
จริง
ทีนี้ ขอใช้ Legalist Piece ใบนี้ ใช้ได้จากมือไม่นับเป็นการได้ หรือจากหลุมก็ได้ เปิด top 5 ใบ
อืม มันต้องรีมูฟเลยปะ
อ่ะ remove เลย
เออ
top 5ใบ คอคอมไบรัชเชอร์
อืม โดนไล่ตีแล้ว
แล้วทีนี้ยังไม่มีการแปะ set order เกิดขึ้น
อืม
เราแปะจากมือ เปิด top 5ใบ รีดกอง รีดกอง เอ้า พอ PG เลย
ขอ PG ด้วยวะ
ใจว่ามันต้อง มันไม่คุ้มไม่จริงใจ ผมจริงใจเอง รู้ไหมว่าเอลโดเบสผมยังไม่ออก
รู้ฮะ ว่านั้น อาจจะโดนเจ้าพ่อ jump scare ได้
เอา
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไร
นี่แอบเอาเลียออกเหรอ
เลย ตัดผิดตัดผิด
ตัดผิด ไม่เป็นไร เอา PG ออก ขออิมิกุล่าจากเทค จ่าย 3 จี้ เมื่อเห็นมีคนแปะออเดอร์ จะถูกจ่ายฟรี จะถูกโดดมาฟรีจากหลุม
อ่า ได้
ทีนี้แท็บ3 เอาอิมิกุล่าออก ปัดติตเตอร์ 5,000 ปัดออฟ ปัดแวนเลยอ่ะ ปัดแวนเลย
อ่าได้ได้อ่ะ
30,000 แวนการ์ด
30,000แวน ค่าอื่นสองคิ
ไม่คีย์เดียวนะตัวเนี้ย
อืม อ่ะคีเดียวเหรอ
เออ คีย์เดียว
อะไร
คีย์อันนี้มันค้างบอร์ด
เออนะ กาเซฟเลย33
แวน03 คอ
ขอสองคี
สองคีย์เราต้องเล่นแบบคอนเทนต์ เราไม่เล่นแบบแข่ง
มา จังหวะนี้แล้วปล่อยเลย
ปล่อยเลย เช็คคีย์ตายนะ
เอาเลย ไม่คีก็ตาย มา
ไม่มีทิกเกอร์
รับมา
ปาฏิหาริย์
ไม่มี
ไม่มีปาฏิหาริย์ ชนะ
แตกไปเลย
แตกไปเลย แตก
มือกาบูเพิ่งมาแล้วไม่มีใบทิ้งด้วย
อันนี้มือนี้ไดกากมาก แล้วเจ้าพ่อเอโดเบสไปไหน นี่อยู่นี่
โอ้ โอ้โหทิ้งที่ยังเหลือในเด็ก
ก็สรุปว่าสกอตแค่ดวงไม่ดีเฉยๆ
โอ้ทำไมมัน top deck มีคิวสองใบ โอเคก็ การสู้ระหว่าง Rezael กับ Eva ที่
ได้รับการ buff มาโดยที่ใส่
นำ
จริงๆใส่ S Unit ด้วย แล้วก็ใส่ ในส่วนของ ไซเคิลลุง
ก็
ช่วยได้เยอะในเรื่องของการกันช่วงต้นเกมถึงกลางเกมแล้วก็เราเน้นเอาออฟไปบุกตั้งแต่2คีเนาะ
จริง
เพราะว่ากดดันเนี่ยเห็นไหมแดมเขาไหล
ใช่ ไหลเป็นน้ำเลยจริง
ใช่ Eva ก็ยังถือว่าเป็น
จริง
deck ที่แบบ ยังคงเป็น competition deck ได้อยู่
ส่วน Rezael ก็ที่จริงผมลองก็คือแน่นอนว่าเอามาใส่ตัวใหม่ใส่มาแทนเพนคิลเลอร์และส่วนตัวนี้ผมเอามาไล่ตีเพราะว่า ดิพิสโตจะกันได้จะห้าม PG ก็ต้อง wave 5แล้วตอน dam 4 up ส่วนกาบุและจะได้ก็ต้องตอน dam 4 up เหมือนกันก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดว่าไลวิต้าไปก่อนช่วง dam อย่าง3เนี่ยก็เอาไปนี้มา ทำให้เงื่อนไขติดแล้วมาไล่ตี2ขวด2คีย์ก่อนก็ได้ ก็เลยลองจัดดูนะฮะ แต่ก็ อย่างที่เห็นนะ โดน Eva ไล่ตีแตกอยู่ดีฮะ
ก็ลองใช้วิจารณญาณดูกันว่าใส่อะไรดี
ว่าควรจะจัดตามหรือเปล่า
ควรจะจัดตามไหมนี่ก็มาแค่มาลองเด็กเฉยๆ
ใช่ โอเค ก็คลิปนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย